อันนี้ลูกค้าเคยทำมาแล้วนะครับ เป็นเจาะเปลี่ยนเบอร์น้ำมันที่ผมจะมามาเชื่อมโช้คนะครับ
ที่จังหวัดปัตตานี
เสร็จที่เรียบร้อยครับ โช้คหน้า ดีแม็ก แกน ยี่สิบ มิลครับ อันนี้ลูกค้าเคยทำมาแล้วนะครับ เป็นเจาะเปลี่ยนเบอร์น้ำมันมา ข้างหลัง หลังน่าจะยังนะครับ ข้างหน้าทำมาแล้ว ชื่อ ตรงนี้รอยที่เขาเจาะเชื่อมมานะครับ เจาะเปลี่ยนเบอร์น้ำมันมาเห็นไหมครับ นี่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 รอยเจาะประมาณนี้ นี่เราก็ทำการเดี๋ยวงานของเราก็จะเป็นงานใส่เกลียวครับ เดี๋ยวเราเข้าไปใส่เกลียวอย่างนี้ ใส่เกลียวให้กับลูกค้าครับผม เวลาซ่อมเวลา service มันก็จะได้ง่ายครับ อยากได้ step ไหน เราก็แค่ขันเกลียวออก นี่เราอันนี้เราก็ทำการล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณนี้ นี่เราก็ทำการใส่เกลียวให้กับลูกค้าครับ นี่ผมจะมามาเชื่อมโช้คนะครับ
ที่จังหวัดปัตตานีครับ ครอบครัวของอาหมัดอาหมัดเนี่ยอายุ ยี่สิบห้า ปี แล้วก็บุตรสาวคนเล็ก วัย ยี่สิบสอง ปีในตำบลยะริงจังหวัดปัตตานี เดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด
อันนี้เราก็ทำการเชื่อมเกลียวให้กับลูกค้าแล้วนะครับ
แม้ว่าจะกระบอกจิ๋วแต่อานุภาพไม่จิ๋วสามารถรัวได้รวดเร็วหมดแมกกาซีนเจ็ดนัด อ่า
ประมาณนี้
กระสุนที่ใช้ก็เป็นกระสุนหัวตัดแสดง
เสร็จที่เรียบร้อยครับ โช้คหน้า ดีแม็ก แกน ยี่สิบ มิลครับ ตัวนี้ลูกค้าเคยอัพมาแล้วนะครับ ตอนแรกแกบอกว่ามันกระด้าง ก็เลยไปอัพมาใหม่ ก็คือรูนี้ ก็ยังกระด้างอยู่ครับผม วันนี้ก็มาจากสเต็ปลงนุ่มครับ ปรับลงนุ่ม แล้วนี่ก็เลือกใช้เป็นสเต็ปหนึ่งครับ โอเคครับผม